ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ชาวเขมรฮือจี้สองพ่อลูกรับผิดชอบแฉเบื้องหลังฮุนเซนปกปิดทหารเสียชีวิตสะพัดพลีชีพนับพันสุรินทร์วุ่นกลิ่นโชยหนักจากที่ฮุนเซนค่ะมีการแชร์โพสต์กัมพูชาอ้างกองทัพบกไทยสั่งอพยพชาวจังหวัดสุรินทร์เพื่อเตรียมเปิดฉากโจมตีก่อนการประชุม จี บี ซี ซึ่งกองทัพบกค่ะก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงท่ามกลางกระแสข่าวชาวกัมพูชาไม่พอใจผู้นำมีการปกปิดยอดทหารที่เสียชีวิตทางนี้สถานการณ์ดังกล่าวค่ะถูกเปิดเผยเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีของวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาโดยใน Facebook กองทัพภาคที่สองได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าไม่มีการปะทะหรือคำสั่งให้อพยพในพื้นที่พนมดงรักขอให้ติดตามข่าวสารจากทางการเท่านั้นต่อมาเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาทีของวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook กองทัพภาคที่สองได้มีการออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวอีกครั้งว่าพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกปฏิเสธข่าวลือของสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชามีการแชร์โพสต์ของโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาระบุว่ากองทัพบกไทยสั่งให้อพยพชาวจังหวัดสุรินทร์ภายในค่ำคืนนี้เตรียมพร้อมที่จะเปิดการโจมตีกัมพูชาก่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี โฆษกกองทัพบกยืนยันข่าวดังกล่าวเป็นข่าวเท็จขณะนี้ชาวสุรินทร์ยังไม่มีคำสั่งอพยพเร่งด่วนตามที่ระบุในข่าวที่มีการรายงานแนะนำให้ประชาชนติดตามข่าวสารและข้อมูลจากแหล่งข่าวทางการและอย่าเชื่อหรือว่าแชร์ข้อมูลเท็จที่อาจจะทำให้เกิดความตื่นตระหนกในสังคมกองทัพไทยยังคงเคารพข้อตกลงการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและยังคงเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกระทำของกัมพูชาที่มีแนวโน้มที่จะละเมิดมันอยู่บ่อยครั้งรวมถึงการสังเกตการเสริมกำลังบุคลากรและอุปกรณ์ทางทหารในพื้นที่ขณะที่ในเวลา สองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีใน Facebook อมรินทร์ news ค่ะได้มีการโพสต์ข้อความถึงความเคลื่อนไหวบริเวณชายแดนที่มีการรายงานว่าทหารที่เสียชีวิตของกองทัพกัมพูชาถูกทิ้งไว้ในป่าชาวสุรินทร์จะอ้วกเข้าไปกรีดยางใกล้ชายแดนกลิ่นศพแรงมากจนต้องมีการหนีออกมาเชื่อเขมรตายมากกว่าปี ห้าสี่ หลายเท่าทำให้กลิ่นจึงหนักขนาดนี้ล่าสุดข่าววันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาสามสิบห้านาทีฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาได้มีการออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า ยังคงทำงานอยู่พร้อมบอกว่าจะลดหวานในกาแฟที่ดื่มเพื่อป้องกันโรคเบาหวาน พี่น้องทุกคนหลับหมดแล้วแต่ผมและเพื่อนร่วมงานบางคนยังอยู่หน้าระบบวิดีโอกับสมเด็จเตียบันและผู้บัญชาการทหารบกเหมาโสพันธ์หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดวงพิเศษเดินทางไปเตรียมการประชุมที่มาเลเซียในเช้าวันพรุ่งนี้ที่กองบัญชาการแห่งหนึ่งนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตและทีมงานกำลังทำงานอย่างแข็งขันเพื่อขอให้คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี อาร์ ซี ช่วยเหลือทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่ถูกไทยจับกุมตัวหลังจากการหยุดยิงและยังไม่ได้มีการส่งตัวกลับกัมพูชาคืนนี้ผมและภรรยาได้ติดต่อผู้บังคับบัญชาบางคนในแนวหน้าซึ่งเคารพการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและเตรียมพร้อมรับมืออย่างสูงในกรณีที่มีการละเมิดการหยุดยิงจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเมื่อวานนี้กาแฟหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กาแฟหวาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเรากำลังมุ่งหน้าสู่เป้าหมายกาแฟน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันโรคเบาหวานส่วนทางด้านของนายไทยกรพลสุวรรณนักเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมืองได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีการปล่อยข่าวของฝ่ายกัมพูชาว่าการปล่อยข่าวว่าทหารไทยจะบุกยึดเขมรจนชาวเขมรอพยพครั้งใหญ่ออกจากแนวชายแดนไทยเพราะต้องการที่จะกลบข่าวการเสียชีวิตของทหารเขมรมากกว่า ห้าพัน นายชาวเขมรต้องการให้ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตรับผิดชอบ